คณะศิษยานุศิษย์จังหวัดสมุทรปราการร่วมพิธีการย้ำหมุดมงคล ยอดพระเจดีย์โลหะวัดป่าศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคาม และเหรียญหลวงปู่แบน ธนากโร เจ้าอาวาสวัดดอยธรรมเจดีย์พระวิปัสสนาจารย์ดังแห่งจังหวัดสกลนคร
สนับสนุนโดย โรงพยาบาลจุฬารัตน์ สาม อินเตอร์
ที่โรงงานฐาปนินทร์อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ พระครูวิทูลกิจจาธร รักษาการเจ้าวาดวัดหนามแดงเป็นประธานพิธีฝ่ายสงฆ์ นายสุขใจจีรยาภากร หรือเฮียเอี๋ยว ประธานกกตรสภ.เมืองจังหวัดสมุทรปราการ นายขจรศักดิ์จิรรัตน์สัจธร กรรมการผู้จัดการบริษัทฐาปนินทร์จำกัด นายธงชัยอัศวสุขีกรรมการผู้จัดการบริษัทเอ็กต้าสตีลไพแอนด์ดีเวลลอปเมนต์ อดีตนายกสโมสรโรตารี่สำโรง พันตำรวจเอกพีรศักดิ์รอดบน ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางพลี พันตำรวจเอกปริญญากลิ่นเกษร ผู้กำกับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมด้วยข้าราชการตำรวจ ร่วมกันประกอบพิธีการย้ำหมุดยอดพระเจดีย์โลหะ วัดป่าศรีสุราษฎร์ จังหวัดมหาสารคามและเหรียญพระภาวนาวิสุทธิยานเถระ หรือหลวงปู่แบน ธนากโร เจ้าอาวาสวัดดอยธรรมเจดีย์ อำเภอโคกสุพรรณ จังหวัดสกลนคร หลังจากเสร็จพิธี ทีมงานจะได้นำมาติดตั้งที่บริเวณหน้าอาคาร โรงพยาบาลสกลนคร เพื่อประกอบพิธีในครั้งต่อไปสำหรับหลวงปู่แบน ธนากโร เจ้าวาดวัดดอยธรรมเจดีย์ เป็นพระสายกรรมฐาน ผู้เป็นสหายมิตรใกล้ชิดกับหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน และได้รับความไว้วางใจจากหลวงตามหาบัว ให้เป็นเสาหลักของคณะพระกรรมฐานสายหลวงปู่มั่น เกิดเมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ที่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี ก่อนจะอุปสมบทในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมสองพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด หลวงปู่แบน ธนากโร ท่านได้เมตตาสร้างโรงพยาบาลต่างๆมากมาย รวมถึงอาคารโรงพยาบาลสกลนคร หลวงปู่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ต่อหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน หลวงปู่แบน ธนากโรละสังขารอย่างสงบในช่วงสายของวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ วัดดอยธรรมเจดีย์ สิริอายุ เก้าสิบเอ็ด ปี พรรษา หกสิบเก้า
โคมอส ผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์พลาสติก ด้วยระบบโรโตโมลดิ้งอันดับหนึ่งของไทย